วันนี้นะครับก็ต้องงัดซะหน่อยนะครับกับเจ้าหมาป่าไดดามิก7.9นะครับแบงค์ซูเปอร์เอ็กคอร์ดก็ลงคลิปไปนะครับลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะมากพี่งัดโชว์หน่อยได้ไหมได้เดี๋ยวจัดให้นะครับตัวนี้ต้องงัดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นคันแบบยอดฮิตตลอดกาลนะครับมากี่ทีนี่ไม่เคยพอนะครับกับเจ้าหมาป่าไดดามิก7.9นะครับงานแคสก็ได้นะครับงาน ตีเยอสดชโดก็ได้นะครับงานแข่งสวายก็ได้นะครับนะนี่เวทสองสี่นะคะนี่กันโอ้งานตัวใหม่เก็บงานมากริบกรับสะใจอืเด้งแบบเด้งได้ของงานแบบตกประปึกเลยนะคะไม่ต้องไม่งาน,น,านี่กันนะทุกคนโอ้โหดูนี่ถ้าบอกไม่บอกว่าคันไม่เกินสองพันนี่นึกว่าซื้อคันสี่ห้าพันมานะครับเนี่ยเอ้อหือพราะว่าลิฟดีมากๆ มาขออีกสักเวทตัวนี้จะเป็นเวทใหญ่ใช่ไหมใช่แต่ว่าน้ำหนักคันก็ยังเบาอยู่นะชอบเนื้อลายเนื้อแบงค์เขมากเลยแล้วรุ่นใหม่นี่แบงค์โคตรแน่นนะแบงค์โคตรแน่นนะดูลายออกเลยลายแบบชัดั้งคันนะครับตัวนี้เด้งมากนะครับก็สำหรับมือสายแบบแข็งสวายเนี่ยชอบแน่ p ะีอีหนึ่งสามอีกสักรอบม แต่เวลาไปงัดจริงก็ไม่ต้องท่านี้นะครับไม่ต้องท่านี้นะพี่อ่อาอีกสักรอบโอ้โูหหหักไหมเจ็บนิ้วเลยเจ็บนิ้วเลยครับเจ็บนิ้วเลยอ่าหมแรง่ะด่วนนะจ๊ะใครที่ตามห,หาอยู่รีบจัดเลยนะ <duc> um. ผมบอกได้คำเดียวว่าช้าหมดอดแน่น,นอนนะครับกับเจ้าหมาป่าไดนามิคเจ็ดจุดเก้านะมีสองเวท pe หนึ่งสามสิบห e. ้าสามสิบกับ pe สองสี่ยี่สิบสี่สิบเลือกเลย นะครับเอาที่ชอบนะครับเพราะมันมาน้อยอา้าวทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage หัดไทยฟิชชิงสุขุมวิท85ได้เลยนะครับหรือใครที่ดูมาจาก YouTube ดูมาจาก TikTok นะครับก็อย่าลืมกดหัวใจกด Subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะนะครับเผื่อว่าใครตามหาอยู่แล้วยังหาไม่ได้นะครับ1,490บาทบวกค่าส่ง200บาททั่วประเทศไทยนะโอเคงั้นลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ